ครับ สวัสดียามเย็นทุกท่านครับผม วันนี้ก็วัน พฤหัสที่ 24 ตุลาคม 2567 ครับ เย็นนี้จะพาทุกท่าน ไปอัปเดตพื้นที่ปลูกพืชผักแบบปราณีตนะครับผม จะไปเก็บ ผักด้วยนะครับ ผักบุ้งนะครับผม อุปกรณ์ที่เตรียมครับนี่ครับ กรรไกรตัดกิ่งกับตะกร้านะครับผมตะกร้า ดูสมุนนะครับ สมุนก็ตามไปครับ อากาศกำลัง ดีนะครับ4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นแล้วครับ เวลานี้ตอนนี้ครับผม แสงแดดก็เริ่มอ่อนลงบ้างแล้วนะครับผม เข้าสู่ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ปลายฝนต้นหนาววันก่อนก็มีฝนตกลงมาบ้างครับ พาทุกท่านมาอัปเดต มีต้นไม้อะไรเพิ่มบ้างนะครับผม ดูผักบุ้งก่อนนะครับผักบุ้ง โต สวยงามแล้วนะครับผักบุ้ง นะครับกลุ่มนี้นะครับผักบุ้ง ครับ ผักบุ้งนะครับผมผักบุ้ง เย็นตาโฟนะครับผม ครับเป็นกอกอหยอดเมล็ดไว้นะครับ นี่มีตะไคร้นะครับผมตะไคร้ที่ปลูกเพิ่มมานะครับ เป็นแนวนะครับผม แนวคันนะครับ เก้าหลุมนะครับ9กอนะครับผม อันนี้ข่า แดงเกษตรใหญ่นะครับผม หลุมนี้งอกแล้วครับ อีก2หลุมยังนะครับผม ยังนิ่งนะครับ ก็มี มะละกอนะครับผมมะละกอที่ลงเพิ่มนะครับมะละกอ เป็นมะละกอพันธุ์ แขกนวลนะครับแขกนวลมะละกอส้มตำนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่นะครับผม ไผ่ลวกหวานนะครับไผ่ลวกหวานสั่งมานะครับ มะละกอ2ต้นนะครับอีก1ต้นหนึ่ง ต้นนี้จะเป็น ผลไม้ ไอศครีมนะผมฝักเหมือน มีฝักเหมือน เหมือนอะไรดีครับ เปรียบเทียบ ฝักแบนๆนะครับผม ฝักแบนๆแต่เนื้อในมันฟูนะครับ คล้ายสตอนะครับผม คล้ายฝักสตอนะครับ แต่ว่าเนื้อในฟูเป็นไอศกรีมนะครับผม ไอศกรีม สองต้นนะครับผม ปลูกตรงนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแคนะครับ ต้นแค แคขาวนะครับ แคขาว อันนี้ก็ท่านที่ชื่นชม กินลาบก้อยนะครับ เป็น ผักขาวตองนะครับผม ขาวตอง ขาวตอง ต้นแคนี้ก็เป็นพี่เลี้ยง ของผักหวานป่าได้เช่นกันนะครับผม ปลูกเพิ่มมานะครับ มีหยอดหลุมไว้ก็มีครับ ตัวนี้ครับเป็นฟักทองนะครับผม ฟักทอง เยอะเลยนะครับ หลุมรอบๆเลยครับ อันนี้เกือบเต็มพื้นที่นะครับผม ดูอ้อยครับ อ้อยก็ เริ่มโตมาบ้างนะครับผม อ้อย ตัวนี้สุพรรณบุรี 50 นะครับผม ส่วนสิงคโปร์ นี่ครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลุมของฟักทองนะครับผม เก็บลูก เก็บยอดนะครับ นี่กล้วยน้ำว้า น้ำว้าถือ เครือใหญ่เลยครับ ที่ต้นแม่ที่เอามานะครับผม เครือหนึ่งมี 10 กว่าหวีเลยนะครับ ปลูกต้นคู่เลยครับ ปลูกต้นคู่ จะได้กินไวครับ อันนี้ก็หลุมฟักทองครับ กล้วยมีสองหลุมนะครับ ต้นคู่ครับ ต้นคู่ ตัวนี้ก็มะละกอนะครับ มะละกอ พันธุ์ใบใหญ่นะครับผม มีสองหลุมเช่นกัน นู่นครับ ตรง ที่ว่างนี้ก็ลงฟักทองครับ เห็นหลุมๆนะครับผม ตัวนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นไอศกรีมนะครับผม มะละกอนะครับ ดูถั่วนะครับ ถั่วฝักยาว เพลี้ยลงเยอะครับช่วงนี้ ฤดู หนาวนะครับผม จะเข้าฤดูหนาวนี่เพลี้ยครับ เพลี้ยลงเยอะครับ บางต้น ต้นนี้ยัง ปลอดภัยอยู่นะครับ มดครับ ดูสังเกตมด เริ่มออกฝักนะครับ เริ่มออกฝักแล้ว นี่ครับ ถั่วฝักยาวนะครับ เพลี้ยลงนะครับผม เดี๋ยวดูแตงกวานะครับ ตัวนี้ก็หยอดไว้เหมือนกันครับ เป็นกะหล่ำนะครับผม หยอดเมล็ดเลยครับ ไม่มีเวลาเพาะครับ หยอดเมล็ดลงหลุมเลย แตงโมครับ แตงโมทำค้างนะครับ ค้างให้ละ มีแตงนะครับ แตงกวานะครับผม แตงกวา เก็บไปหลายรอบแล้วนะครับผม น่าจะ 2-3 รอบแล้วครับ แตงกวา ครับ ลูกนะครับผม ก็ ผมใช้น้ำหมักที่ทำนะครับผม มาฉีดพ่นให้อยู่นะครับ สูตรบำรุงรวมทั้งสูตรไล่แมลงนะครับผม ไล่แมลง ไม่ได้ฆ่านะครับ ฆ่าไม่ได้ครับ ไล่ได้อย่างเดียวครับ สูตรไล่แมลงมีหลายสูตรด้วยกัน แต่ว่าทำไว้ได้สูตรเดียวนะครับ สูตรเดียวอยู่ นี่ครับ ลูกโตนะครับ นี่ครับ แตงกวาครับ แตงกวา ออกลูกอีกหลายลูกนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำขี้ปลามาลดครับ พอดีเลี้ยง มีบ่อเลี้ยงปลาอยู่ข้างบ้านนะครับผม นี่ครับ ลูกใหญ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ค่อยเก็บนะครับ ครับ แตง ถั่ว เพลี้ยลงเยอะเลยครับ ดูครับ จะได้กินหรือเปล่า เพลี้ยลงแล้วมดก็มานะครับผม มดมากินขี้ของเพลี้ยนะครับ ที่มันถ่ายมูลไว้นะครับ ถ่ายมูลไป นี่ก็ทำหลุมปลูกเพิ่มนะครับ เพาะเพิ่ม เดี๋ยวจะมารดน้ำกันนะครับ แดดร่มลมตกละช่วงนี้ ถั่วนี่ค่อนข้างจะถูกโฉลกกับเพลี้ยนะครับ เนี่ย ออกฝักแล้วครับผม ออกฝักแล้วถั่วขึ้นค้างเยอะกันนะครับ ค้างถั่วครับผม ต้นนี้ก็ดูปลอดเพลี้ยอยู่ครับ บางต้นเพลี้ยลงเยอะครับ ถั่วออกติดฝักแล้ว นี่ครับ ปลูกเองกินเองนะครับผม ปลอดภัยนะครับ อินทรีย์นะครับ อินทรีย์ ปุ๋ยเคมีไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายแค่ กระตุ้นเฉยๆนะครับ กระตุ้นช่วงแรกๆครับ นอกนั้นก็ใช้ อินทรีย์นะครับ น้ำหมักชีวภาพนะครับผม แค่กระตุ้นนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพูดถึงเรื่อง ปุ๋ยให้ครบวงจรนะครับผม มันสำคัญหรือไม่นะครับ NPK นะครับผม ครับ นี่คือตัวห้ามตัวเบียนนะครับ ก็คือ แมงมุมนะครับผม ดูเพลี้ยลงครับ โอ้ ต้นนี้ ทรมานเลยครับต้นนี้ เพลี้ยลงมดก็มานะครับ มด มาทำหลุมอยู่นี่เลยนะครับ โคนต้นเลยครับ ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ นี่ผมเอา ลำมาโรยนะครับ มันยังเจาะ รูอยู่นะครับผม เดี๋ยวต้องมาฉีดพ่นต่อครับ แตงกวาครับ ปลูกเพิ่มมาอีกหลายอย่างครับ ตะไคร้ฟักทอง กะหล่ำ แตงล้านนะครับ อันนี้แตงล้านนะครับผม นี่โผล่มาแล้วครับ แตงล้านนะครับผม วันก่อนไปหาซื้อไม่ได้นะครับ ครับ ได้แตงล้านนะครับ มาครับ แตงกวา หาซื้อไม่ได้ช่วงนั้น อันนี้ก็โดนหอยกินเหลือแค่นี้เองครับ เพิ่มสีสันนะครับผม ปอเทืองครับ เหลืออยู่แค่นี้ครับ นี่เป็นสับปะรดนะครับผม สับปะรด เนี่ยสับปะรดครับ รวมๆแล้วเป็น 10 กว่าชนิดนะครับผม ที่ลงไว้ ในบริเวณนี้ครับ พื้นที่ ปลูกพืชผักแบบปราณีตนะครับ นี่ก็ทอดยอดแล้วครับ มันแก้วนะครับผม มันแก้ว เก็บยอดครับ พันธุ์เก็บยอดจะเป็นพันธุ์ มี2ตัวนะครับ จะมี ยอดแดงกับยอดขาวนะครับผม ยอดขาวเป็นนิยมนะครับ นี่ออกเองครับ ไม่แน่ใจว่าต้น อะไรนะ เดี๋ยวดูตอนออกลูกครับ ดูใบโตมาก ขายมะอึก ไม่แน่ใจว่า เป็นตัวไหน นี่ครับ ผักบุ้งทอดยอด เดี๋ยวจะเก็บไปใส่ เส้นหมี่นะครับผม เย็นนี้เมนูตอนเย็นนะครับ นี่ ผักบุ้งครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ